ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນສາລະວັນລຸກຂຶ້ນ ລຸກຂຶ້ນກ່ອນສາລະວັນເອີຍ
สวัสดีกล้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีกล้องหน่อย
สวัสดีค่ะ
ไปไหนกันอีก
ไปฉีดวัคซีนค่ะ
เข็ม
เข็มสองค่ะ
สอง ซิโนฟาร์ม
ซีโนฟาร์มค่ะ
สอง สวัสดีพี่น้อง เอากลับด่าน ไปนัด เข็มสอง เจอพิษโควิดเข้าไป
โควิดทำให้ถนนแบบ
ดูถนนโล่งเลย
ถนนโล่ง
ถ้าไม่มีเหตุการณ์อะไรนะเราก็มาทางนี้เข้ามา
ถึงแล้ว ถึงแล้วนะ เข็มสอง
ถึงแล้วเข็มสอง
เข็มสุดท้าย
เย้
ไวเนาะ
ดีใจ
ตอนนี้รถโล่งไว
ไปเราออกเช้า
รถหรู
ไม่ครั้งที่แล้วไปส่งพี่เหลียงไง
ถึงแล้ว อุ๊ย ไก่น่ากินมากเลยสิ
แล้ว
เนี่ย อาหาร อาหารเยอะมากเลย
ไก่จนจะบินได้ละ
ถึงแล้ว โรงพยาบาลกรุงเทพ เข็มแรกนี่สั่นเลย เข็มแรกเราผ่านไปด้วยดี เราก็ดีใจ นี่ถึงแล้วโรงพยาบาลกรุงเทพ
ค่ะ
ซิโนฟาร์ม
แต่ทำไมแบบว่าพอแบบว่าบอกว่าฉีดซิโนฟาร์มทุกคนบอกโอ้ซิโนฟาร์มเลยเหรออะไรเงี้ยคือทำไมต้องแบบทุกคนต้องหู้อะพี่พัด ทุกคนต้องแบบโอ้โหแบบเหมือนแบบ
มันจองยากไง
มันไม่ได้เปิดให้บุคคลทั่วไปจอง มันเป็นเปิดให้เฉพาะองค์กรบริษัทใหญ่ๆจอง
อือฮึ อืม
ถึงแล้ว
ไป ถึงแล้ว
ถึงแล้วครับ
ถึงแล้ว เข็มสอง สู้ๆ เข็มสอง หัวหยองคือเก่า
ดีใจดีใจ
ดีใจเหรอ
ดีใจ
หิวข้าวแล้วตอนนี้ มีรถคอยบริการอีกแล้ว ขอบคุณค่ะ นั่งรถกอล์ฟอีกแล้ว ฉีดวัคซีน
จุดเดิม
คนเยอะมาก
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 เข็มที่เท่าไหร่นะคะ
ไม่ต้องคิด ตอนนี้ถ่ายถ่ายเข็มสองนะพี่บอก หาคิวอยู่ เก้าโมง เก้าโมง ค่ะเก้าเจ็ดถึงหนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ กลับแล้ว ยอน ค่ะ
ซิโนฟาร์มจ้า
ไม่สลับสลับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ กลับแล้วนะสองเข็มสอง ผ่าน
เออ เข็มสอง
Wow.
กลับแล้ว เย้ เข็มสองแล้วได้กลับบ้านแล้วเรียบร้อย ไม่มีอาการอะไรเลย ผลข้างเคียงของการฉีดซิโนฟาร์มคือหิวข้าว
Monster kill. Kill.
กำลังจะเดินไป
ขึ้นรถ คนเยอะมากเลยวันนี้คนเยอะอยู่
ไม่ที่จริงอะคิวอะเขาเยอะ
รอบแรกอ่ะเราแป๊บเดียวเอง
แต่ว่าเขาให้สลับกัน
มีแอตตราด้วยไง กำลัง จะไปกินข้าวแล้วกลับบ้านหิวข้าวมากเลย เนาะ ไปแล้วทุกคนขอบคุณที่ขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณที่เข้ามาติดตามข่อยเด้อขอบคุณภาษาไทยขอบใจภาษาลาวสวัสดีภาษาไทยสบายดีภาษาลาวจ้าขอ Happy ลาวใต้ไทสาละวันเด้อ เข้าไปทางไหน เข้าไปนู่น
อะไรฉันจะนั่งนี่ เฮ้ยกุญแจเธออยู่นี่นะ
เออ นี่ไงมีคินุคินุเนะอ่ะ
ที่โน่นนี้
นี่กินได้เลยกินเลย
ที่โน่นนี้โอ้ยหิว
กินเลยกินเลยกินเลยพี่ไม่กินหรอก
อันนี้ อันนี้ของดังมากเลยนะ
พี่ไม่ชอบกินโดนัท
เรียบร้อยแล้วนะคะ
เรียบร้อยแล้วเข็มสอง
เรียบร้อยแล้วเข็มสอง
เพราะพี่อยู่กับโดนัทมาสิบกว่าปีแล้ว
กลับบ้านได้
พี่พัดมาอยู่กับอยู่กับโดนัทมาสินี่
จริงเหรอ
เจ้านายห่วงมากก็เลยให้อันนี้มาขี้หนุขี้หนุ
โอ๊ย พูดแล้วก็หิว
แกะดิ
ตอนนี้แกะไม่ได้
ไม่มีไอ้เนี่ยไง
ก่อนพี่อยู่ดังกินโดนัทไง
มือ มือสกปรกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับไปกินข้าวที่บ้าน มือมันสกปรก
มีทิชชู่เปียกอยู่ไหมเออทิชชู่เปียกอ่ะ
นี่ แอลกอฮอล์ก็มีฉีดได้เลย
เออ
แอลกอฮอล์
แล้วก็ทิชชู่นี่
พี่พัดพี่พัดไม่กลัวหนูเหรอ
เดี๋ยวดู เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูหน้าตาขี้หนุ
หนูอยู่จุดจุดเสี่ยง ตอนนี้อย่าเพิ่งเลยอย่าเพิ่ง
อู้
เอออย่าเพิ่งเปิดแมสเลยนะ
เปิดเออ
นี่
พอพี่พัดเขามีลูกเล็ก
มีขี้หนุ
ถึงจะสองเข็ม ชิโนนิอะไรชิโนนิ
นี่ น่ากินมาก
แต่ว่า
น่ากินมาก
ก็ปิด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 
ไปแล้วไปแล้วหิวข้าวมากยังไม่ถึงบ้านแล้วไปกินข้าวกัน
หิวข้าวมาก แถวบ้านก็ไม่ค่อยมีอะไร
น่ากินขี้หนุ อาการข้างเคียงคือหิวข้าว
อันนี้มันไม่ใช่ข้างเคียง คือเราไม่ได้กินข้าว
อาการข้างเคียงจาก ฉีดวัคซีนมาคือหิวข้าว เย่ ถึงแล้วพี่พัดจอดหน้าร้านเลย
ฮัลโหล
ขอบคุณมากค่ะ
ถึงแล้วลงลงจากรถก่อน
พี่พัดขอบคุณค่ะ ค่ะถึงแล
สวัสดี้ค่ะ
ว
ได้สวัสดีค่ะโอ้จะไลฟ์